สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายได้ขายดีบน eBay นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นสินค้าไทยนะครับ แต่ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ขายของนิดนึงนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นควบของ oatonline น่าสนใจนะครับ ผมไม่รู้นะ แต่ผมว่าผมปล่อยราคานี้ หลายๆคนสนใจอยู่นะครับ อ่า นะฮะ ก็คือโปรเรียนควบ eBay Amazon นะครับ ปกติหน้าเว็บเนี่ยจะแถมเครื่องมือฟรี สิบสอง เดือน ปัจจุบันนะฮะ โปรโมชั่นนี้ ยี่สิบสี่ เดือนและไม่พอครับ การันตีว่าถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้กล้าคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เพื่อนๆต้องส่งของไปทั้ง eBay Amazon ก่อนนะครับ และทำตามตั้งใจและถึงเวลาถ้ายังขายไม่ได้ผมกล้าคืนเงินเต็มๆเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สนใจสอบถามได้ วันนี้ให้โปรพิเศษด้วยนะครับ ยังไม่ได้ทำรูปนะครับ Amazon ออนไลน์นะฮะ โปรโมชั่นพิเศษโคตรๆนะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับอ่าแต่ว่าดูแล สิบสอง เดือนนะครับ เป็นแบบออนไลน์ดูคลิปวิดีโอนะครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าไทยนะครับ ผมเจอจากเครื่องมือขายดีของ oatonline ในลิงก์นี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปปุ๊บนะฮะ จะเจอสินค้าที่ขายได้บน eBay แล้วจริงๆ เห็นทั้งไทยทั้งเทศเลยนะครับ อ่ะ สินค้าก็คือตัวนี้นะครับ ขายได้ที่ราคา สี่สิบ ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็เป็นผ้าไทยนะฮะ ถ้าใครบางคนนะครับ มีสินค้าไทยๆ มีร้านขายผ้าอะไรอยู่ใกล้ๆตัวอย่างเงี้ย คุณสามารถจับเสือมือเปล่าได้เลยนะ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ขายบน eBay ได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีนะครับ ผู้ขาย ผมรู้แค่อยู่อำเภอเมืองอ่ะ ไม่ได้บอกว่าจังหวัดอะไรนะครับ อยู่ประเทศไทยนะฮะ อ่ะ ขอเฉลยได้ที่โค้ดนี้เลยนะครับ ที สอง สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ อ่ะ ทุกคลิปนะฮะ ผมจะพูดเสมอและมีเพื่อนคนนี้เอาไปทำครับ คุณอุสมันครับ เขาเรียนกับผมไปประมาณ เอ่อ เดือนตุลานะครับ แต่ว่าผมพูดทุกคลิปแกก็ยังดูทุกคลิป และแกก็แบบเหมือนดูไปสองเดือนก็ยังขายก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแต่แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วโควิดเราต้องทำอะไรสักอย่างละ ผมพูดทุกคลิปครับ วิเคราะห์สินค้า วิเคราะห์ keyword ขยันลงทุกวัน แกทำจริงครับ แกบอกอาทิตย์หนึ่งแกลงหกวันเลย วันอาทิตย์แกไปหาของจริงๆก็คือทำงานเจ็ดวันเลยนะครับ ช่วงโควิดที่ใครๆบ่นว่าทำอะไรดีไม่รู้จะทำอะไร แกเริ่มทำเดือนธันวาและถึงเดือนมกราคมครับ แกสร้างยอดขายได้ถึง หนึ่งแสน บาทบน eBay และกำไรถึงประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองเดือนเท่านั้นครับ แล้ววันนี้แกก็ยังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไปตามแกอัปเดตมาว่ายอดขายเป็นยังไงบ้าง ให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ แต่นี่คือแรงบันดาลใจครับ ให้คุณเห็นว่า ขาย eBay แบบจับสือมือเปล่านะครับ แต่แกนี่มีสต็อกบ้างนะ ตัวไหนขายดีแกก็เริ่มสต็อกบ้างแล้วนะครับ ทำได้ครับ ลองทำกันดูครับ อ่ะ อีกชิ้นต่อมาผมเจอที่ แปดสิบสอง ดอลลาร์ครับ อ่า ดูภาพเอาแล้วกันนะครับ มันคืออะไรเนาะ ขายนะฮะ ขายที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ จริงๆ ชิ้นนี้บอกบล็อกประเทศไทยด้วยนะ แล้วก็คนขายอยู่ดินแดงครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลผมเลยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่ะ เพื่อนๆขอเฉลยได้ที่โค้ด ที สอง สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ดับเบิลยู สอง นะครับ ก็ขอมาได้นะฮะ อยากรู้เฉลยว่ามันคืออะไรใช้คีย์วง keyword อะไรอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ท้ายคลิปครับ oatonline dot com นะครับ สอนแบบจับมือทำดูแลนะฮะตลอดชีพนะครับ แต่ก็จะมีดูแลโปรโมชั่นที่ลดราคาอาจจะมีดูแล สิบสอง เดือนนะฮะหนึ่งปีบ้างนะครับ ดูตามโปรโมชั่นได้ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้สอนแบบจับมือทำก็มีดูคลิปวิดีโอก็มีนะครับ โปรโมชั่นจริงๆอยู่หน้าเว็บแต่แล้วก็จะมีโปรซ่อนแอบอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ฮะ เพื่อนๆคนไหนเห็นสนใจก็ดูได้นะครับ อ่า อย่างโปรของออนไลน์ Amazon ที่ปล่อยออกมาใหม่ครับ ก็ไปดูต้นคลิปได้ว่าโปรเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แล้วก็มีการันตีคืนเงินด้วยนะฮะ ถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ Oat Online ด้วยนะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งถ้าเกิดเห็นว่าช่องนี้คลิปแบบนี้มีประโยชน์เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ